ThaiPBS ติดตามผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดขึ้นกับนักเรียนยากจนนะครับ ล่าสุดได้ทำข้อตกลงร่วมกันกับพื้นที่เขตการศึกษากับท้องถิ่น เพื่อจะสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับเด็กๆ ติดตามเรื่องนี้กับคุณโกวิทบุญธรรมครับ
เด็กนักเรียนโรงเรียนเพียงหลวง สิบหก ห้องเรียนบ้านร่มโพทองจังหวัดเชียงรายกำลังช่วยการประกอบอาหารกลางวัน เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ค่าอาหารกลางวันรายหัวก็ ยี่สิบ คน ยี่สิบ บาทต่อคนนะคะ แล้วก็ ยี่สิบสี่ คนก็ได้ สี่ร้อยแปดสิบ บาทอะค่ะ
อืมมันพอไหมครับเนี่ย
ถ้าจะพอก็ ต้องพอในการซื้อวัตถุดิบบางอย่างนะคะ เช่นซื้อหมู ซื้อไข่นะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่ประกอบอาหารบางส่วนเนี่ยเราก็ นำมาจากสวนที่บ้านมาให้กับทางโรงเรียน
ยี่สิบบาทเราไปซื้อ กับข้าวมาให้เด็กเนี่ยผลไม้ก็ไม่มีข้าวก็ยังไม่มีมีได้แต่กับข้าวก็ยังไม่พอเลยยี่สิบบาทใช่ไหมครับเนี่ยขอขอฝากให้ให้ให้ดูอัตราก้าวหน้าของการจัดสรรอาหารกลางวันให้ โรงเรียนขนาดเล็กเนาะขนาดเล็ก คือ ให้ให้เพิ่มจำนวนงบประมาณรายหัวมันเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่ง เพื่อที่จะ ใช้บริหารจัดการให้เพียงพอได้
ล่าสุดมีความพยายามแก้ปัญหาในพื้นที่ โดยทำความร่วมมือสร้างต้นแบบ สิบสอง โรงเรียน เข้าร่วมโครงการอาหารกลางวันยั่งยืน
เราต้องทำอยู่แล้วนะครับคุณครูต้องทำอยู่แล้วเพื่อที่จะ ทุ่นแรงหรือ จะ ไงอ่ะคือ จะได้ ประหยัดงบประมาณส่วนหนึ่ง นะครับเพื่อจะได้ ไปเสริมอีกส่วนหนึ่ง นะครับเสริมอีกส่วนหนึ่งเพื่อจะได้เด็กได้ครบ อาหารหลักห้าหมู่เนี่ยที่ได้ครอบคลุม
ทางอบต.เราก็ หางบประมาณที่พอจะเจียดไปช่วยเหลือได้อีกบางส่วนนะครับก็ก็ก็มีงบ ส่วนที่เราคิดว่าจะเอาไปให้ทางโรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะเอาไป ทำเกี่ยวกับกิจกรรมส่งเสริมให้เด็ก ปลูกพืชผักสวนครัวอะไรประมาณนี้นะครับ
ขณะที่สพท.และกระทรวงศึกษาธิการ แม้จะนำเสนอให้สำนักงบประมาณ กรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง พิจารณาถึงความเหมาะสมเพื่อแก้ปัญหา แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน